สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Gift OnBoard นะคะ วันนี้เราอยู่กับพี่จิกนะคะ สวัสดีค่ะพี่จิก พี่จิกนะคะจะเป็นผู้ก่อตั้งนะคะ โครงการนางงามในดวงใจเนาะที่เราไปถ่ายกัน สองสาม วันก่อนนะคะ ก็วันนี้เราเอามงกุฎมาล้างนะคะ ด้วยคำแนะนำของพี่จิกนะคะ แล้วก็ความกรุณาของพี่ปุ้ยนะคะ ที่ให้เราได้มาอยู่ในร้านดอกไม้สวยๆงามๆ แล้วก็เดี๋ยวพี่ปุ้ยนะคะ จะดูแลมงกุฎของกิฟแล้วก็พี่โบลิ่งนะคะ เพราะว่าใช้งานมาหลายปีนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ปีที่สิบแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ล้าง <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีการล้างของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ยทุกคนขอเอาหน้ากากออกก่อนนะคะ คือร้านสวยมาก ร้านสวยแบบสวยมาก เพราะว่ามีดอกไม้ ดอกไม้เขาเยอะมากเลยค่ะดู และตอนนี้นะคะมงกุฎของเราก็อยู่ในมือพี่เบิ้ลแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งพี่เบิ้ลเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำมงกุฎและซ่อมมงกุฎมากว่า ยี่สิบ ปีนะ วันนี้เราจะเอามงกุฎของเรามาฝากไว้นะคะ ให้พี่เบิ้ลดูแลเนาะ เดี๋ยวดูกันว่าพี่เบิ้ลจะทำอะไรบ้างนะคะ
แล้วก็จริงๆแล้วจะบอกความลับที่ไม่เคยบอกคือเขาหักมาเยอะมากเหมือนกันนะคะ จากการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
นับหนึ่งถึงร้อยนะครับ หนึ่ง
ปืนกาวที่ เคยเอาติดมุกแบบ ฉุกเฉินนะคะ ก็เอาไดร์เป่าผม เป่าออกมา
ดอกไม้สวยไหมสั่งจำนวนเท่าตอนที่สถานการณ์ปกติแล้ว
คือความดำหายไปแล้ว
โอ้ย
เราต้องล้างก่อน
มีศิลปะในการถ่ายรูปที่ต้องแนะนำปักกี้เยอะๆครับ หรือไม่ก็เอาโทรศัพท์ล้าง
นี่คือวิธีการล้างมงกุฎนะคะ เราก็ไม่รู้ เลยว่าเขาล้างกันแบบนี้
ย้อนกลับไปวันที่เราถ่ายรูปกัน
สิบปีค่ะ ล้างกี่ครั้ง <laughs> นับครั้งได้ ว้าว นี่คือเครื่องล้างนะคะ
อืม
ใส่สบายใช่ไหมเบา
ที่เราจะล้างมงกุฎก็คือ ที่เขาจะเอามงกุฎใส่เข้าไปใน
โอเค
แล้วก็
รบกวนหน่อยนะคะ
อันนี้น้ำอะไรอะคะ
เป็นน้ำเปล่าเลยค่ะน้ำเปล่า
คุณมันขาวแบบ ขาวขึ้นเลยอะ
ต้องใส่ล้างทีละครึ่งนะเพราะกลัวยัดลงไปปุ๊บเดี๋ยวเม็ดมดเขาหลุดอะไรอย่างเงี้ย
พี่เบิ้ลถามเป็นความรู้ดีไหมครับ กระบวนการการล้างมงกุฎไม่ว่าที่ไหนก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับนี่จะเป็นเครื่องกระแสไฟฟ้าอัลตราโซนิก
กระแสไฟฟ้าอัลตราโซนิกนะคะ
อืม นี่เป็นคณะที่ทั้งสองท่านเพิ่งได้เห็นกระบวนการด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ <laughs> พี่จิกก็เหมือนกันครับ
มัน
<laughs>
งั้น
ช่วยอะไรอะคะ
คือมันจะเป็นกระแสไฟฟ้าไปแบบ พวกคราบพวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็หลุดเลยโดยที่เราไม่ต้องขัดอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็คือเอ่อเราล้างเอาน้ำยานั้นออกก่อน น้ำยาที่เราขัดเมื่อกี้เนี่ยครับ
แม่ของพี่มาบ้างดีกว่า
ไม่ไหนพี่ก็ถ่ายโอเค
นี่นะคะจากตอนแรกนะคะ พี่เบิ้ลเขาจะเอา เนี่ย ไดร์เป่าผมนะคะ เอา กาว ปืนกาวที่ติดอยู่กับอันเนี้ยนะคะ ปกติแล้ว กิฟเคยใช้ตัวเนี้ยซ่อม ระหว่างที่ตัวมุกหลุดนะคะ ก็จะเป็นปืนกาว เอาออกก่อน แล้วก็จะเอาไปล้างด้วยน้ำยา อันนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะเอามาใส่หม้อต้มตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นกระแสไฟฟ้าที่จะขจัดคราบต่างๆ แล้วพี่เบิ้ลเขาจะล้างทีละครึ่งนะคะ ต้องใจเย็นมากจริง นี่นะคะ มงกุฎพี่โบลิ่งนะคะ อันนี้ แต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันนะคะ รุ่น รุ่นกิฟ เอ่อ กับของพี่โจอี้กับของพี่หมอบุ๋มเนี่ยจะเหมือนกัน จะเป็นทรงคล้ายๆกัน แต่ว่า detail จะไม่เหมือนกัน แล้วอันนี้จะเป็นรุ่นของพี่โบลิ่งนะคะ เป็นปีถัดมา ก็ จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะคะ
คือมันเป็นไม้ที่บริสุทธิ์
ตอนนี้เราอยู่บนรถกันแล้วนะคะ คือจำเป็นจะต้อง ทิ้งมงกุฎเอาไว้ให้พี่เบิ้ลนะคะ เขาดูแลไปก่อน เพราะว่าของกิฟจะมีหลายจุดมากที่ ต้องทำการซ่อมค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ตอนนี้เรากลับกันมาก่อนนะคะ เดี๋ยว เราจะไปรับมงกุฎอีกทีหนึ่งน่าจะเป็นวันจันทร์หรือไม่ก็วันอังคารนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสภาพมงกุฎที่ซ่อมเสร็จแล้ว แล้วก็ได้มีการชุบเสร็จแล้วนะคะ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะคะ เห็นได้ว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนของการซ่อมมงกุฎนี่คือ ต้องใช้รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ นี่รู้สึกเลยว่าขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ที่ซ่อมมงกุฎให้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับวันนี้ที่เราจะได้รับมงกุฎกันแล้วนะคะ เราได้ที่จอดรถละ เดี๋ยวเราลงไปรับมงกุฎกันดีกว่าไปเร็ว
นี่ค่ะ พี่เบิ้ลกำลังใส่เพชรกับมุกให้เรานะคะ กลับไป แล้วคือเขาดามเหล็กเอาไว้ให้ด้านในด้วยแข็งแรงมาก
ครับ แต่ถ้าจะเอาสวยละในร่างผมมามัน
พอพอเขาแห้งปุ๊บเขาจะเป็นสีขาว
อ๋อ แล้วอย่างกาวเก่าที่มันเป็นสีเหลืองเพราะคือมันก็เหลืองตามกาลเวลาของมันป่ะคะ
ใช่ใช่
อันนี้คือมงกุฎที่เสร็จแล้วนะคะ เหมือนใหม่
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ปุ้ยนะคะ ที่เป็นคนเอ่อให้โอกาสกิฟได้เอามงกุฎมาฝากดูแลนะคะ กับพี่ปุ้ยนะคะ แล้วก็พี่พี่เบิ้ลนะคะที่อันนี้มือมือทำมงกุฎให้เลยนะคะ มีการเสริมโครงให้ด้วยดีใจมาก ดีใจสุดๆ คือแบบว่าดีใจมากๆค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่ๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้ได้มงกุฎใหม่แล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ